แต่บ่
ยังไม่ทันได้เรียน
เมื่อไหร่เขาจะพาเห็น
เขาแน่แล้วมันไปวัด อืมมืออื่น มืออื่นมือเพื่อผู้ใดที่สามสี่ เอ๊ะ เป็นเงียบ
ไหลหัวไหลหิม ขอว่า อยู่ดีมีแห้งมาแกดใหญ่กว่านี้ข้อยสิไปเฮ็ดงานนำเจ้าจะเสียได้หรือบ่มันหนักแท้บ่
โอ้ยแบบก็บ้าน
ค่าแรงเจ้าเท่าไหร่ค่าแรงเจ้า
หมายเลยจ้าปล่อยหาเทียบโดนแล้วตีกันไปอีกอะไรเนี่ย
โอ้ยเอาเลยอย่างนั้น
เฮ็ดบ่ได้ก็เฮ็ดนั่นแหละมันมีงานเฮ็ด จิบ่เฮ็ดบัตรขึ้นไปนะสิขึ้นนำรถเหมาเอา ไปอยู่นำมึง คงบ่มีงานเฮ็ด
แดงให้เปิดเนี่ย
กูหนาไม่ใช่
เขาก็ตื่นตื่น
แม่อยู่กะลางค่ะ แม่อยู่กะลาง
ลูกกินข้าวกินน้ำบ่
ลงมาได้เกิดมาเห็นเพื่อนได้เกิด
เฮ้ย เรื่องแรกแรกเพื่อนน่ะ
บ่ตื่นดอกนอนตั้งหกโมงนี่เพราะมันตื่นแต่สี่โมงพวกมันนอนหกโมง
ลุกมายังจะสับ
ลูกมากกะดินผู้เดียวล่ะ หัวแน่มึงล้างหมูกับหัวของล้างหมูมันหลาย
เดี๋ยวกูไป กูจะคือพอมันเอาหลังกันนะ
ลังโมได้ลังงามได้ลังคือเขาซื้อไม่ลังจังซี่นี่ หาว่าซบอันแหละทั้งดุมมันผู้ดีเกิดสิทอปูมือ
เกี่ยวอะไรมา
ที่มาวันนี้ อ้าวนอนไปอีกอะ
เมื่อคืนนี้ทั้งโทกทานยานยุ่งครบเพิ่นจนเอามุงมางำฟาดว่างำยุ่งใส่น้ำกันผู้ดีกดแหลกจึงคืงยุ่งค่ะ
โอ้ย
ยานยุ่งครบเท่าไรอันจนเอามุงมาสอดอีกรอบสองมางำเพิ่นผู้เดียวงำผัดบ่ไหลยุ่งออก
นะ เนี่ยมึงงำโง่ใส่กันกับมึงเนาะ
ยุงตัวนั้นผู้ที่เหลือเต็มท้องบ่แก้มเพิ่นแดงยังคือยุงครบแก้มเพิ่น
ทำแก
บ่มันจะบ่หายโต
หากะยาหัวเพิ่นแดงเพิ่นเป็นคนง่ำเองเพิ่น หัวล้านหูก็เกาหัวใจได้หูนี่ หูหวีก กูท่า
เอาไว้จ้ะ
นานาเพิ่นมันหลอกมันแตกมันมันมันหนาแตกมันมันหนาวหนึงนี่กูซื้อครีมทาผิวมาทาให้เพิ่น เขาเริ่มเขาเริ่มมาหนาวหน่อยๆนึงเพิ่นหน้าแตกเลยนี่มันเลือเกินซบก็เลิก ซบก็แตกหน้าก็แตก
ว่ามือใส่ ผ่านเขียว
ดังคมคมเลย
กูละคัดแก็บมึงเด้ คัดโกแกน ดักขาด
อาตา จะเดินโดนพัด
นี่สตือ ตีวะ
บักไอคิวถ้าเอิ้นบ่เป็นก็เอิ้นบักไอคิว กลัว กลัวสิซื้อมันบักเบิ้นบ่บักเบิ้นน้องบักเบิ้นกลัว
บักเบิ้ล
เนี่ย
แม่นบ่
เห็นไหม
กวนแก้วแม่นไป
เดินขออีช่างแม่
เออเออ เออเออ ดักเรียบอ่ะ โอ้ย
ทบทางเออเหมือนผู้ที่เกือบเท่าพ่อบ่มือนี่ เฮ้อ ไม่ช่างป้า
ดักเล็กละพัดข้อรถหันไส้
ยืนในงานบ่เงิน
เบิ้งคนก็เลิกเกิดโทรหาเผียฟองเงินข้าวหนึ่ง
เออ คนกัน
โอ้ยเป็นอีช่าง เป็นอีช่างนอนนอนนอน
นอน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 เลิกนอน
แต่ว่ามีเงินนิดหรือบ่
อืม อืม ตืดตืดตืด
มีเบอร์เผียฟองบ่
ตอนนั้นมีไหม
จะเขียนจะพิมพ์ใจอยู่บ่
อืม
เมื่อยจะได้
จักแลถามเบิ่งเขาเบิ่งทายมันเท่าใด
เอาโทรศัพท์ตัวนั้นมาตีมันอยู่ในตัวนั้นนะฮะนะ